เปานสาธุทธบ,บริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนนี้หกก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัต,ติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็นคือพ้นจากนรกต่อไปขอย้ำไว้ในตอนต้นว่าการปฏิบัติตนในพ้นจากนรกนั้นคำว่านรกก็หมายถึงนร,ก,นร,ก,นรกด้วยเปรตด้วยสุรกายด้วยสตรีฉันด้วย การปฏิบัติพ้นกันมาึงว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจําเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็าตามไม่เกิดในอบายภพสีแน่ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้าที่มาในพระไตรปิฎกพระธรรมายองบวชจากพระไตรปิฎก มีความเลื่อมใสในพระไตรปิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นว่าหลังสูต่ต้องมีว่าหนึ่งให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้อย่าต้องตายไว้เสมอต่ความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตายคนส่วนใหญ่แม้แต่อ,อาตมาเองก็เหมือนกันในการก่อนที่ยังไม่แก่ ก็เลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย <c oughs> เวลานี้แก่มากแล้วก็เลยลืมความตายไม่ได้ทางนี้เพราะรอะไรเพราะความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกทีมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่แต่ก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ก็เสมอ พรดายาโยมพุทธบริษัทคิดตามนี้ก็แล้วกันตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนจะได้เม็ดไปเกิดในาบายภูมิมินรกเป็นต้นโดยการในสองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงยอมรับนับถือด้วยความจริงใจโดยการในสามรักษัสินห้าให้มัน่นคง ไม่ละเมิดสินห้าตั้งแต่วันนี้ไปึงกว่าจะตายบาปกรรมทั้งหลายที่ทำมาแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบรมสุคตทรงตัดว่าคนที่มีกำลังใจยอย่างนี้จะไม่ไปอบายภูมิแน่นอนขามรดาแต่พุทธศาสนิกนชนผู้เป็สนสาววเครองค์สมเด็จปะจินวรโปรดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกัน แต่ความจริงเรื่องการพ้นนรกไม่เกิดเป็นนาบายภูมิแน่นอนเนี่ยก็ต้องคิดเหมือนกันบางทีคนที่มีกำลังใจถึงขั้นนี้แล้วเขย่องแอบแอไปใบภูมินิดหนึ่งแต่ไปไม่นานอย่างมากก็ไปแค่เจ็ดวันแต่แอบ,บอยู่ไม่ให้คนอื่นเห็นเสียงก็ไม่คนอื่นได้ยิน รูปร่างก็ไม่คนอื่นเห็นเพราะตัวเล็กๆม็กม,มากแอบอยู่นิดๆท่องนี้ก็เพราะอะไรเพราะม,มีจิตล่องอยู่ในทรัพย์สมบัตินี่คละความจริงบรรดาแรรพุทธบริษัทการที่จะเกิดในแดงกขอ,งอบายภูมิเน่ยมันไม่จําเป็นต้องขาดชิ้นห้าเสมอไปว่าไม่จําเป็นต้องรามาสพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไป แม้แต่อารมณ์ชั่วบ่มมองนิดเดียวบางทีก็ไปถึงกับชั่วอย่างโกตุนิกะในตอนที่ห้าอันนี้เป็นตอนที่หกธรรมดายญญา่าโยมพุทธบริษัทเกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่หกในเรื่องโกตุกหิกะตอนที่ห้าในความจริงก็มันนึกทแท่งชักกระดูกใครทั้งหมด อารมณ์ใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวน,นี้มันดีกว่าเราเกิดเป็นหมาแท้ๆได้กินข้าวมาทุกป่ายาิจิตไปคล่องอยู่ในสุนัขตัวนั้นแต่สหรับตอนนี้หกนี้ไม่ว่าถึงขณาวาดแล้วลองมาซ้อนกำลังใจพระเนนเราดูบ้างว่าพระเนนเราที่มีกำลังใจดี มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ปฏิบัติในพระธรรมวินัยดีมากสามารถสามารถสงอารมณ์ในสังโยชนสามไดกานี้ได้คำว่ <c oughs> าสงอารมณ์ในสังโยชนหมายความสามารถหักห้างกำลังใจไม่คิดไปตามสังโยชนสามไดการ คัดค้านสัชญ,ญ์สัยญ,ญคิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตายแต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเชื่อมั่นในความตายและพยายามทําความดียอมรับนับถือพระพุดธเจ้าพระธรรมแะพตาอริยสงฆ์แล้วก็มีธรรมวินยัยมีวินยัยเขาเคร่งคัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดีแต่ได้ว่าจิตไปคล้องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเข้า ความจริงการขลองแบบนั้นไม่ถึงก็เป็นอําบัิเป็นทรัพย์สมบัติของตนเองแล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตกขมาทําไม่ไนตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้หากว่าบรรดาพระของเราเกิดเป็นคนปากเสียใจเสียมีจะมีร่างมีกายเสียสติสมัมปชัญญะไม่สมบูรณ์แบบ ไม่รมอิจฉาทศยายคนอื่นไม่เคารพพระพุทธเจา้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเลวท่านพวกนี้ไม่เกิดเป็นตว์ษฐีช้างก่อนต้องไปเกิดในเ,เวจีมหานร,รกก่อนอย่างพระเทวทัพเป็นต้นตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาธรรมพุทธศาสนิกชนซึ่เื่อพระพุทธเจา้าทรงตรัส ว่าในสมัยของพระองค์เองมี่ความจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆเนี่ยว่าคนที่อยู न, न ่กับพระพุทธเจ้าพระที่บวชกับพระพุทธเจ้าจะนึกว่าดีทุกองแต่ว่าท่านองค์นี้ท่านดีแต่เสียท่าขานิดที่เลวจัดๆก็อย่างเช่นเทวทัตตะโกคาริกาเป็นต้นอันนี้เลวมากอย่าลืมว่าในสมักใดแตสมัยปัจจุบันก็ตาม คนหน้าสำนักเป็นคนดีแสนดีก็จงยนึกว่าคนในสำนักนั้นดีทุกคนดีตามไปด้วยดีไม่ดีก็สวยแสนสวยเลวแสนเลวแต่สายพึ่งบนบาร,รมีของท่านที่เป็นหัวหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยลืมตัวลืมกายลืมตน ไม่ทําตนได้ของความดีลงอบายภูมิไม่น้อยเลยเวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครูบาอาจารย์ทําตัวดีมากแต่ว่าลูกน้องใกล้ชิดกลายเป็นคนโลภโมโทสันเวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะก็สงสัยไม่กันสงสัยไม่กันว่าน่ากลัวถ้าจะเปิดลิฟต์ คงไม่ใย่สูงลิบคงต่ำลิบอย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกว่าองค์นี้ถ้าม่ได้เร็วอย่างนั้นเรื่องกองทานก็มีว่าพระองค์นี้ชื่อติดสะในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองท่านบวชอยู่ในสนักขององค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาคต่อมาวันหนึ่ง ท่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวรแพรสมัยนี้อาจจะเรียกจีวรแพรก็ได้นะเวลานั้นเรียกว่าผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอตาตม,มาก็ไม่รู้จักจะบอกลักษณะก็เดาตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทำได้นั่นบางทำนี่นี่บางเป็นตน้นท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อย ไอ้คำว่าเนื้อน,น้อยกับผ้าบางๆเรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีวรอยตัวหนึ่งนี่ผืนหนึ่งดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อยท่านเอาไปให้พี่สาวเข้าใจว่าให้พี่สาวยอมพี่สาวทําความสะอาดอี่นี้เป็นต้นอาตมาก็จําบารีไม่ค่อยได้จําเนื้อความไม่ค่อยได้ชัด ว่าไปให้พี่สาวเย็บหรือยอมก็าจาไม่ได้แน่รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกัน <c oughs> แต่ไม่ได้หวังให้ทําใหม่เป็นน้ำพี่สาวิญญาผ้าของน้องพระน้องชายในเนื้อหยาบมากก็ทุบเสื้อใหม่ทําเสื้อใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียดทอใหม่ทั้งหมดสังจากได้มาทําให้ละเอียดดีแล้ว ก็ยอมเย็บแล้วย้อมเสร็จผู้ไง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผ้าแพรก็ได้สมัยนี้นะสมัยนี้เทียบกับแพรหรือป่านเสร็จแล้วก็ไปให้พระน้องชายเวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาแตนพระธิษัททั้งหลายพระน้องชายนี่ป่วยมาก <c oughs> ป่วยมากจะไม่สามารถจะคลองยีวรน,นี้ได้ เห็นผ้าเยวรนที่พี่สาวนำไปให้ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่พี่สาวนำมาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมากอาศัยกำลังใจที่สะอาดของท่านบรรดาเทนพุทธบริษัทฟังไปก็ดูจริญาคือกาลังใจของทององท่านด้วยท่านมีกำลังใจสะอาดมาก เขาบอกกับพี่สาวว่าผ้าผืนนี้อรตมารับไม่ได้พี่สาวถามว่าทําไมแา่ก็บอกว่าผ้าอาตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบแต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมากไม่ควรการที่จะรับไว้เพราะผิดระวิน,นัยผู้ภาษาไทยๆก็ผิดศีลเกรงว่าจะเป็นการขโมยหรือโกงผ้าของบุคคลอื่น พีสาก็บอกว่าความจริงผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าของท่านเมื่อท่านนําผ้าเนื้อหยาไปให้ฉันก็เลยทําทุบเสืใหม่สางเสมืใหม่เอาได้ออกมากรอกเสื่อใหม่ทําใหม่หมดเป็นได้ชิ้นเล็กๆเ,เ,เนื้อจึงได้บางสวยแบบนี้เมื่อพีสาบอกตามความเป็นจริงท่านก็ยอมรับเห็นว่าไม่ผิดก็ไม่ใน พี่สาวไปแล้วถ้าก็อยากจะอมจีวรตัวนี้แต่มันอมไม่ไหวก็ป่วยจะลุกไปขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกไม่รักในจีวรแต่ไม่นานนักไม่ทันใด้ออมจีวร์ท่านก็ถึงใด้ความตายก็ใสายที่จิตแทนที่นึกถึงคุณพระรัตนตรยัยได้ความจริงวินัยท่านไม่ขาดจะถือว่ามีโทษทำวินัยไม่ได้เลย แต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้าอาศัยที่มีจิตใจห่วงผ้ามากตายแล้วแทนนี่จะเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวดาชั้นเทวาโลกความจริงบ,บนบารมีของท่านนะถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสําคัญมากตามเท่าที่เกิดการรู้จักกันมาว่าเทวดาชั้นดุสิตนี่จะต้องเป็นเทวดา จะต้องเป็นคนที่มีบรารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปอาตมาคิดเอาเองนะคิดเอาเองได้เคยได้ยินใครท่านพูดท่านบอกว่าฉันดุสิตนี่คนนี้จะเข้าได้ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีบรารมีเข้มข้นแล้วสองพระพุทธบิดาคือบิดาของพระพุทธเจา้า สองพระพุทธมารดา <c oughs> และก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่ปโสดาบันขึ้นไปจึงจะมีความสามารถเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้ฟังมาอย่างนี้ผิดหรือถูกก็ไม่ทราบก็รวงความว่าพระองค์นี้เนะี่ยมีบารมีที่จะสามารถเกิดในชั้นดุสิตได้ก็แล้วกันแต่ว่าการตายครัง้งั้นของท่านเพราะจิตเ่านประวัติประวัติถึงจีวร แทนที่เเกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกลีบของจีวรในกลีบของจีวรน,นี่บรรดาเทพุทธบริษัทถทาเกิดเป็นเลนไอเลนนี่ตัวเล็กมากเรามองในสายตาปเปล่าจนตาธรรมอายุตั้งเจ็ดสิบนี้ไม่เห็นแน่บางทีใส่แว่นตาแล้วอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมากเสียงของเลนร้องตะโกนกันนาดไหนหูพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่ แต่ว่าท่านก็ยังเกิดเป็นย่องเอาไปเกิดเป็นเลนที่ตามพระวิน,นัยบรรดาแต่พระธบริษัทนั้นหลายถ้าพระตายลงไปแล้วทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ถ้ามีคนที่รับทรัพย์มระดกได้พระนั้นต้องไปากายก,ก่อนตายร่วมมอบให้ไปก่อนตายจ,จะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสงฆ์ข้อนี้บรรดาแต่พุทธวิสัั้์หลายฟังแล้วก็โบรดจําไปด้วยว่าตามาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้วรายกฏว่ามีคนบางคนมา,างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้าง เป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้างเป็นคนนั้นบ้างเป็นคนนี้บ้างเราทรัพย์สมบัตสนนิส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบ,บัติของฉันเคยมีมาแล้วในการก่อนฉะนั้นกรรมการจะทำยังไงก็ต้องประชุมสงให้สงลงมติว่าสงเห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแลวก็ได้แนะนำให้ท่านประธานศาส เพรเรื่องนี้ใย้อาตมามอบธรตมานะมอบไปได้เพราะมันผิดในยังไงยังไงก็ไม่มอบให้แน่แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หยิบเอาไปเองก็แล้วกันอาตมาจะไม่โจ์ไปฟ้องท่านมาเป็นขโมยขโมยของสองแต่ว่าให้บอกว่าให้เนี่ยบอกไม่ได้นะแน่เพราะถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขโมยของสองไปให้ชาวบ้าน เพื่อการมอบหมายซึ่งรายการตามวินัยต้องทําอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตายอธิบายฟังแล้วเราก็ไม่หวงแต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านหลายแล้วนั่นก็ไม่ยอมรับออกไปอบอกว่าถวายสงข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากบรรดาทั้พุทธบริษัทการนำของสงฆ์ไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวัง แม้เด่เศษกระเบื้องแตกๆเล็กๆชิ้นเดียวเน้นดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียวใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียวท่านนำไปโดยที่สงไม่ดอนุญาตก็ถือว่าเป็นการขโมยของสองผลที่จะพึงได้รับก็คือเอเวจีมานรกข้อนี้ใครจะเถียงไหม ท่านจะเถียงก็เถียงในเมื่อเทสไปอยู่ที่ท่านเถียงอาตมาก็ไม่ได้ยินถ้าเขินได้ยินเธอถธอได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบท่านพอได้ขืนโตต่อกับท่านดีไม่ดีอาตมจิตใจอาตมาเศร้าหมองาการโต้ต่อกับพวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวิน,นัยกําลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมาอาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียก็เองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังจะเล่นบขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าเป็นลกูกเป็นหลานพระเป็นญาติของพระเป็นผู้ที่รับมาดกจากพระได้มาพระตายแล้วบอกให้พระที่มีส่วนสำคัญของท่านมอบเสียก่อนตายถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำวินัยกรรมแล้วก็มีคราวว่าจะมีพระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะเื็นได้คนนี้จะเืนได้แต่ข้อน,นี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพูดสำหรับญาโยมก่อนนะถ้าไม่ทําอย่างนั้นถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำมาไปบ้านของท่านอย่าลืมว่าโทษลักของสงเป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาเราก็ตายเราไม่ได้มาเราก็ตายทางที่ดีก็ควรจะตายแบบสุดเพลเีกว่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่าก็นำของสงไปอย่างน้อยถ้างลงอเวจีแน่นอนไม่มีทางพ้นแต่มาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่าอันนี้ของที่จะเพึงรับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เป็นทรัพย์สินมาจากอะไรเป็นทรัพย์สินดั้งเดิมจากคราวาสหรือว่าเขาถวายมาสมัยเป็นพระถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธาถวายมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าของที่เขาถวายมานั้น,นระหว่างเป็นพระแล้วจะถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระองค์นั้นได้ แต่ว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอนนี่ก็เรียกว่าเงินหรือของสาทุคำว่าสาทุคือท่านผู้ให้ให้ได้ดีแล้วให้ด้วยเจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระหากว่าท่านนั้นหลายที่ไม่ใช่พระไปรับมรดกอย่างนี้อย่างไงไงก็ไม่พ้นการตกไม่พ้นการตนนกรตนรกปิงกันและเมิดทำลายศรัทธาก็บรรดาทานพุทธบริษัท ถึงพระพุทธเจ้าทรงปรับโทษหนักมากต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเรื่องนี้สั้นมากมันบาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกันหากว่าท่านจะวอกอะไรให้กระญาติโยงของท่านก็ต้องดูท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงินทองก็ดีส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นขา่าววัด แต่ก็หมายความยังไม่หมดเป็นทรัพย์สมบ,บ,บัติที่เราหามัาได้เป็นส่วนตัวแล้วก็เวลาหมดแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ได้ใช้ยังไม่หมดหรือว่าบางทีไปฝาธนาคานไว้ฝาธนาคายเงินมันก็งอกดอกเบีย้ยมันมีแต่ก็ต้องเป็นดอกเบีย้ยกองเงินส่วนนั้นทรัพย์สมบ,บ,บัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนให้ญาติท่านใด ก็ไปทรัพย์สินส่วนตัวแต่ว่าเป็นทรัพย์ที่ท่านได้มา้วยจากการถวายขบันดาแทนพุทธบริษัทสมัยที่เป็นพระแล้วไอ้อย่างนี้อย่าเข้าไปแตะต้องคิดว่าเป็สนส่วนตัวตัวโดยเฉพาะให้ถือว่าท่านผู้ถวายถวายพวกเราเป็นพระทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้แต่ท่านเขื่นโอนี่ขบรรดาญ,ญาโยมผู้ของท่านไป ท่านเองจะต้องลงเอเวจีมานรกบ,บางท่านอาจจะขั้นอะไรก็อเวจีอะไรก็เ,เวจ,เเวจีเวลานี้ก็เป็นของไม่ยากเราสามารถพิสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้วแล้วก็จับจายใช้สอยทรัพย์ประเภทนี้ไปไหนกันมียุ่เลยนในเ,เวจีมานรกตอนนี้ไปก็พูดถึงเรื่องพระติดสาบก็รเรื่องสัน้น ไปนำเรื่องอื่นเข้ามาะสารประสาให้พอกับเวลาสำหรับพระติสระนั่นเมื่อท่านตายจากความเป็นคนอาศัยจิตใจที่รักอยู่วนความจริงศีลสมาธิของท่านดีต้องถือว่าดีมากจะถือว่าเป็นมรโสดาบ,บันไดและไม่ได้ก็ไม่ทราบเพราะพ้พพนจากความเป็นเลนแะล้วจะไปเกิดว็นเทวดาชันดุสิต เร่ความก็ทั้งมีความละอายต่อบาปด้วยเอาผ้าจีวรหยาบไปให้ไปให้พี่สาวจัดการพี่สาวทำเป็นาผ้าเนื้อละเอียดมาให้แต่ยังบอกว่ารับไม่ได้ผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบคงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้งพี่สาวก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิม ถ้าไปสระไ,ไปล้างเสื้อใหม่คลอเสื้อใหม่เป็นผ้าเน,นื้อนิ่มเป็นได้เล็กๆทำให้ผ้าเป็นผ้าเน,นื้อละเอียดน่ารักท่านอยองรักนี่จิตท่านสะอาดขนาดนี้ <c oughs> ก็วมความว่าธั้มผ้ตตาติดสต์ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนเอาร่างกายเล็กๆเป็นสิงอยู่ในกลีบของจีวรเมื่อพระสงฆ์ตายบอก่าแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์ อันดาพระท่านหลายก็ไปจัการว่าทรัพย์สมบัติขขงว่าติดสะเวลานี้มีอะไรบ้างก็หยิบต้นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มากก็อยู่กับสมเด็จพระพู้มีพระภาาเจ้าก็ไม่แน่นักนะเว่ามหาเศรษฐีท่านหลายมีความเคารพอย่างพระนอนนท์นีมีผ้าสาดกเป็นพันพันผืน แต่พระอนุนทึงก็เป็นพาะแทไปที่ไหนท่งนก็แจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็แจกเห็นพระอะไรไม่มีไม่ไม่มีพระผมและพระผมไม่ดีเก่าเกินไปท่านก็แจกแา่กาทําบุญก็ท่านด้ไปไม่แปลกยานท่านพระติสาเนี้อาจจะมีเกียาวร์มากก็ได้เพราะว่าธรรมาหาสถีบ้างญาติโยมทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะยังมีการตรวจคนซับสมบัติก้นมา ยิกอย่างอื่นไม่มีเรื่องพอไปจับจีวรคือนั่งเข้าเล่นติดสะร้องแต่โกนเสียงดังว่าไอ้โจรปล้นจีวรน้โจรปล้นจีวรแต่ก็เป็นการบังเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระหูทิพเลยฟังแบบสบายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินพระพุทธเจา้าอยู่ในพระคันธกทดดียืนได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบนั้นก็บอกพระอน,นุน ว่านันทาดูกาอนนนรีบไปที่ภูติธราติาตสเดนี้บอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไม่ก่อนอย่าแต่ต้องจากนี้ไปเจ็ดวันอยแตะเด็ดขาดวันที่แปดจึงแต่ต้องได้พระนนก็ไปบอกแปดท่านที่หลังกลับมาถามองค์งสมเดปพระสงท่านว่าเป็นเพราะอะไร พระเจ้าก,ก็สมตัสว่าก็เล่นติดสาอธิที่คก่อนที่เธอจะตายและเธอห่วงจีวรผืนนี้เธอมีความรักในยีวอผืนนี้มากเพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่เธอตั้งใจจะคลองจะใช้ผ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มีเธอมาตายซะ่ก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงยีวอน เธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าจีวรออยู่เจ็ดวันเพราะเลนมีอายุแค่เจ็ดวันหลังจากนั้นวันที่แปดเลนตัวนี้ก็จะตายคือไม่ต้องใครทําให้ตายอยายุไขของเขาแค่นั้นเขามีอยายุไขแค่เจ็ดวันมันก็อยู่ยุงนี่ถ้าไม่มีใครฆ่าถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันมันก็เลน งเจ็ดว no ันแล้วเล่นดูนั้นจะตายตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาบนสวรรค์ชันดูสินี่ละบรรดาญาโยพุทบบิิษัททั้งหลายถึงแม้ว่าท่านนั้นหลายจะมีความรู้สึกนึกถึงความตายเป็นปกติแล้วก็ไม่ประมาทในชีวิตมีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆและก็มีศีลบริสุทธิ์บางท่านหรือหลายท่าน อาจจะคิดว่าถ้าเราตายเท่านี้ขอไปนิพพานจุดเดียวความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมากที่พระผู้มีพรภาคเจ,จา้าทรงตรัสว่าผู้คนประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอนถ้าจําเป็นจะเกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามทีขึ้นชื่ออบายภูมิตั้งสีร่ระการไม่สามารถจะติต้องแต่ต้องทันใดอบายภูมิสี่คือนรกเปิอสุรกายสติสัจฉัน แต่ก็จงอย่าลืมว่ากำลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปหลงไหลฝ่ายฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติดสาเป็นต้นให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วน่ะไม่มีโอกาสที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆได้อีกทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยไปไว้ตายแล,ล้วก็เลยกันถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้นั่นอารมณ์จิตก็จะผ่องใส เรื่งการที่บรรดาเต็พุทธบริษัททหลายจะทรงกําลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดียานุสติเป็นประจำใจจนเป็นฌานยังเป็นของดีมากซึ่งทั้งเด็กก็พูดมีพระภาคสอนและไว้เพื่อไม่หลงไปในบายภูมิต่อไปอับรรดาแต่พุทธบริษัททหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายเวลาบอกเวลาบอกก็หมดเวลาแล้วประกาศแล้ว ไปลองกิ้งกิ้งไปเป็ของตั้งเวลาว่าเม่หมดเวลาสามสิบนาทียังขอลากรอ,อความสุขสวัสดิ์วพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี